แกะได้ไหม
ดูดิว่าหนูมันมาถึงนี่ระวังประตูเขาดู
กัดสายไฟพวกนี้ไหม มันก็ยังใหม่อยู่เลย
ใหม่ข้างนอกดิ ดูดิฝุ่นเต็มขนาดนี้จะเอาอีกเหรอ ก็มีขี้หนูไหมยัง หนูยังไม่มา
ไม่เข้าแล้ว
อ่ะเอาไปนู่นเลย ดูดิอย่าคว่ำดิมัน ต้องใช้ตัวไหนใช้น่าจะตัวใหญ่อยู่นะนี่อย่าคว่ำเดี๋ยวมันหก เอามาตั้ง กิ่งไม้เริ่มมาอยู่นะเนี่ย เอาไปทิ้งก่อน เอากล้องใหม่มา จับประตูด้วยแง้มประตูออก ระวังโดน ตรงนี้สไลด์เข้านะตรงนี้กดเวลาเราเอาออกเรากดออกนะอันนี้ก็แหย่เข้าดู สไลด์แล้วก็ดันเข้าไป ปุ๊บก็ล็อกแล้วถ้าจะถอดก็กดแล้วก็ดึงออกครับ แค่นี้เอง ส่วนตัวนี้ก็ เอาเข้าไปก่อน เป็นสาย นี่เอง โอเคเรียบร้อยครับผมเปลี่ยนกรองแอร์ของ Toyota วีโก้ นะครับผม